กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับผมกับ Moonlightblade Mobile นะฮะ วันนี้นะครับจะพามาดูอีกหนึ่งระบบนะครับที่มีความเข้าใจง่ายแต่มันไม่ง่ายนะครับและเป็นอีกหนึ่งระบบที่ดัน ซี พี ได้ค่อนข้างดีครับแต่ถ้าไม่เข้าใจนะแม่งดัน ซี พี ไม่ขึ้นนะครับนั่นคือระบบนี้นะครับกดเข้าไปกดที่อัปเกรดกดที่รูนนะครับระบบรูนนะครับมันฟังดูเข้าใจง่ายมากนะครับคุณมีรูนอะไรคุณก็เอาเข้ามายัดครับแล้ว ซี พี ก็เพิ่มตามรูนถูกไหมหลังจากนั้นก็อยากได้รูนแบบไหนจะพิเศษอะไรไงคุณก็ยัดตามสีครับมันฟังดูเหมือนจะเข้าใจง่ายนะครับแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับคำถามคือทำไมนะครับอย่างแรกนะครับ รูนในการยัดของแต่ละชิ้นนะครับจะเพิ่ม status ให้ที่ต่างกันนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นอาวุธนะมันจะเขียนบอกว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับแต่อย่างอันเนี้ยนะมันก็เขียนบอกว่าอ่ะแหวนนี่เพิ่มโจมตีถูกไหมครับ แต่ถ้าไปเป็นอ่ะอย่างกางเกงกางเกงก็จะเพิ่ม stat ป้องกันของรูนอันนี้ ถ้าเป็นกระโปรงตรงนี้ก็จะเพิ่ม stat โจมตีนะครับมันไม่ใช่ว่าป้องกันจะเพิ่มป้องกันเสมอไปนะครับเราต้องอ่านแล้วก็ใส่รูนให้ match ตามที่เขาเพิ่มให้นะครับสมมุติถ้าเราใส่รูนไม่ตรงนะครับอย่างเช่นอย่างอันนี้นะอย่างนี้มันมีอันนึงที่พี่ยกตัวอย่างนั้นเนี่ยเห็นป่ะพี่มี เอส พี อาร์ ถูกป่ะครับหัวเนี่ยเพิ่ม Defense ต่อให้พี่ยัด เอส พี อาร์ เข้าไป เอส พี อาร์ ไม่บวกนะครับแต่มันจะบวก stat ป้องกันทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง นะครับฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับอันนี้คืออย่างแรกนะครับอย่างที่สองนะครับนั่นคือระบบที่คุณจะฝังรูนเข้าไปนะครับบางคนบอกว่าพี่อย่างเงี้ยต้องเล่นแบบสีทองเท่านั้นต้องเปย์เท่านั้นพลังจะขึ้นคำตอบคือไม่ใช่นะครับคุณแทบจะไม่มีความจำเป็นต้องเปย์สีทองเลยนะครับรูนทองก็หาได้ง่ายมากสำหรับเกมนี้คุณไม่ต้องเปย์คุณก็หาได้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าหายังไงนะครับแต่เอาระบบรูนให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยไปหาของกันนะครับ อย่างแรกนะครับถ้าสมมุตินะฮะคุณยัดรูนนะครับมีทองหนึ่งอันม่วงสองอันสิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับอย่างอันนี้ถ้าเป็นม่วงสองทองหนึ่งถูกป่ะ เอ ที เค สามสิบเก้า stat รูนโจมตีห้าสิบ Dex เอส พี อาร์ ห้าสิบถ้าเป็นสี่ช่องตรงนี้เพิ่มเหมือนกันนะครับนี่อ่า สามนี่โทษทีกดผิดนะครับนี่เห็นไหมถ้าดูนะไม่ต่างกันเลยนะครับเพิ่มมาอย่างเดียวคือ พี วี พี Damage หกสิบห้าสำหรับทองเทียบแบบเป็นทองสองนะนะครับคราวนี้คำถามคืออย่างนี้ทองก็ดีกว่าถูกไหมพี่นะครับคำตอบคือไม่ใช่อีกนะครับ ไอ้ที่มันโชว์คุณเนี่ยที่มันโชว์คุณเนี่ยมันโชว์ที่เลเวลสิบนะครับแต่เวลาคุณยัดเข้าไปเนี่ยมันขึ้นทีละเลเวลนะครับคำถามคือขึ้นทีละเลเวลคือยังไงวะพี่นะครับยกตัวอย่างเข้าใจกันง่ายๆนะครับสมมุตินะ อย่างอันเนี้ยนะครับพี่มีเลเวลห้าเลเวลห้าเลเวลสามถูกไหมครับ มันจะปรับการขึ้น ซี พี ให้ตามเลเวลของชิ้นที่ต่ำที่สุดครับ อย่างอันนี้พี่มีเลเวลสามเห็นป่ะเลเวลไตรพิภพเนี่ยพี่อยู่ที่เลเวลสามครับ Attack สิบสาม พี วี พี Damage ยี่สิบสอง แล้วก็ Stat Rune ยี่สิบหกอันนี้สี่สิบสองถูกไหมอันนี้คือที่เลเวลสามแต่อย่างชิ้นนี้ อันนี้อ่ะก็เป็นเลเวลสามเพราะมีเลเวลสาม หนึ่งอันถูกไหมเลเวลสี่นะครับอย่างอันนี้ก็เลเวลสาม สามเลยนะครับแต่สมมุติว่าถ้าพี่ปรับตรงนี้นะเป็นเลเวลสี่นะครับไอตัวเนี้ยมันก็จะอัพขึ้นมาให้เป็นเลเวลสี่ตามกันนะครับแต่สมมติพี่อัดตรงนี้เป็นเลเวลห้านะแล้วอันนี้ยังเป็นเลเวลสี่อยู่มันก็จะไปอยู่ที่แค่เลเวลสี่เท่านั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่ามันไม่ใช่ว่าแปลงตามเลเวลตัวที่สูงที่สุดนะครับฉะนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่คุณต้อง manage ดีเพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำนะครับการที่คุณจะทำนะอย่าทำแบบส่ายแบบเนี้ยอย่ามาทำแบบส่ายไปส่ายมาแบบพี่นะครับมันมันไม่ได้เพิ่มอะไรให้เยอะขนาดนั้นเลยครับไม่ได้เพิ่มให้เยอะนะครับคราวนี้เรามาดูว่าแล้วความสัมพันธ์แบบนั้นมันดียังไงนะครับยกตัวอย่างนะอย่างเนี้ยพี่ยังไม่ได้อัพถูกไหมสมมุตินะอันนี้เลเวลสี่นะครับถ้าพี่กดอัพเลเวลสี่ไปเป็นเลเวลห้านะครับพลังมันจะขึ้นนิดเดียวเพราะพี่ไม่ได้โบนัสเลเวลของตรงนี้ครับโบนัสเลเวลมันก็ยังคงค้างที่เลเวลสามอยู่ดีครับจนกว่าพี่จะอัพ rune ทองชิ้นนี้ให้กลายเป็นสี่นะครับแล้วบางคนจะรู้สึกว่า rune ทองมันอัพแล้ว ซี พี มันขึ้นเยอะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับที่มันขึ้นเยอะเพราะว่ามันไปได้โบนัสพอดีนะครับอันอันนี้คือประเด็นเลยครับว่ามันไปได้โบนัสพอดีมันเลยขึ้นเยอะนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองอัพให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะดูนะอย่างอันนี้นะถ้าพี่อัพขึ้นมาเป็นเลเวลห้านะครับ ซี พี มันจะไม่ได้ขึ้นมาแบบเยอะแยะเวอร์วังนะครับปึ๊บเนี่ยขึ้นมาแค่แปดนะครับแต่สมมติถ้าพี่ไปอัพ rune ทองชิ้นนี้นะขึ้นมาเป็นเลเวลสี่เมื่อไหร่นะจะเห็นว่า ซี พี มันจะขึ้นเยอะมากคำถามคือทำไมเพราะมันได้โบนัส stat ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอัพให้ดูครับแต่คำถามคือพี่ rune นี่พี่หาจากไหนครับพี่นะครับกดอัปเกรดไปนะครับกดตรงนี้กดช่องทางที่รับกดร้านค้า rune เข้าไปเลยนะครับเห็นไหมมันจะแลกได้ครับมันจะใช้เศษตรงนี้แลกได้นะครับคำถามคือพี่แล้วเศษหาจากไหนเยอะแยะครับพี่จะเอา rune จากไหนมาอัพนะครับอย่างอันนี้ขอดูอีกรอบนะครับใช้เจ็ดก้อนครับอย่างของพี่เนี้ยพี่มีไม่พอถูกไหมครับพี่มีไม่พอพี่มีแค่หกร้อยเก้าสิบสามจะหาจากไหนวะพี่กดบวกครับกดช่องทางที่ได้รับกดหลอม rune ครับ มันจะมาหน้าหลอม rune ให้คุณทันทีนะครับนั่นคือ rune ตัวในคุณมีอยู่เท่าไหร่คุณเลือกแล้วหลอมครับมันจะให้ของออกมาคราวนี้สิ่งพิเศษระบบหลอม rune นั่นคือถ้าคุณหลอม rune ฟ้า ถ้าคุณหลอมไม่ติดมันจะคืนเศษ rune มาให้คุณแต่ถ้าหลอมติดมันจะยกสีให้นะครับนี่นี่คือสิ่งแบบที่ดีของมันเลยนะอ่ายกตัวอย่างนะครับอย่างอันนี้ไม่เป็นไร rune ไม่เยอะกดไปก่อน กดยืนยันไปก่อนนะครับกดปุ๊บกดปุ๊บนะฮะเห็นป่ะ กด เออ เออ ผูกมา ผูกมา ยืนยัน เออ ผูกมาเห็นป่ะ บวกมาห้าสิบเอ็ดนะครับ กดยืนยันครับ กดยืนยันครับ ยืนยัน แล้วก็ปั๊บ ปั๊บ ยืนยันไป ยืนยันไปนะครับ อันนี้ rune อะไร เอส พี อาร์ คอน อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ เด็กวิทไม่ใช้อยู่แล้วครับ กดยืนยันไปครับ อันนี้อะไร เอส พี อาร์ Echo เก็บไว้ครับ ต้องใช้นะครับ เอส พี อาร์ Con แล้วอันนี้คืออะไรวะ อ๋อ รุ่นนี้เราไม่ใช้อยู่แล้วครับ เอส พี อาร์ Con ครับ ยืนยันไปครับ ยืนยันไป เห็นป่ะ บวกมาร้อยกว่าแล้วนะ แล้วถ้าโชคดีนะ มันจะได้แบบ มัน มันจะได้ rune มา เออ นะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตกด กดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ คอนวิท คอนวิทไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ เอ่อ เหล็กไหล เหล็กไหลก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ เด็กคอน เด็กคอนไม่ใช้ครับ ยืนยันไปครับ อ่ะ ลองกดล้อมดูครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ แถวบ้านเล็กซวยนะครับ สีทองไม่มา ถ้า ถ้าดวงดีอ่ะ มันจะมีสีทองโผล่มาให้นะครับ แต่ได้อันนี้ก็ ก็โอเคนะครับ ได้ ได้ปลานมาก็โอเคครับ Spirit Echo พี่ใช้เยอะมากครับ ได้มาสี่อ่ะ โอเค อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็มากดอัปเกรดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ กด กดอันนี้ใช่ไหม อัพให้ไปแล้วสี่นะ กดอัปเกรดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ กดปุ๊บ เลือกมาครับ ช่องทางได้รับร้านค้ารุ่นนะฮะ ใช้ไปเจ็ดดอก กดไป ยืนยันซื้อ ตึ๊บ นะครับ หลังจากนั้นคุณกดอัปเกรด เดี๋ยวสังเกตนะ อย่างเงี้ยมันบอกว่าถ้ามันอัพเดียวๆ อัพแบบเปล่าๆปี้ๆนะ สามมาสี่ ซี พี มันควรขึ้นแค่สิบครับ แต่ตอนเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะได้โบนัสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะพุ่งขึ้นมาเป็นอีกเลเวลหนึ่งที่สูงขึ้นทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองกดให้ดูครับ กด ปึ๊บ เห็นป่ะ ซี พี ขึ้น สามสิบเก้า ครับ แทนที่มันจะขึ้นแค่สิบครับ เพราะมันได้โบนัส stat เพิ่มเข้ามานะครับ ฉะนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจเลยครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ คราวนี้กลับสู่คำถามถัดมาว่าพี่ อย่างนี้ก็คือว่า ต้องอัพแต่ rune ทองสองชิ้นแล้วม่วงหนึ่งชิ้นใช่ไหมนะครับ อย่างที่พี่บอกไปว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นนะครับ คุณจะใช้ม่วงสองก็ได้ เหตุผลง่ายๆคือ rune ม่วงมันหาง่ายครับ มันแลกง่าย มันอีเวนต์แจกตลอดเวลาทำนั่นทำนู่นทำนี่ง่าย มันหาได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณอัพ rune ม่วงเนี่ยมันอัพง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับ กดอัปเกรดก็ได้ เนี่ยมันใช้แค่แบบ ใช้น้อยมากครับ ใช้น้อยมากครับ ซี พี ขึ้นต่อคลิกเนี่ยต่างกันแบบ เจ็ดแปด นะ แต่ว่าโบนัสมันขึ้นที่เยอะนะนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันแล้วแต่คุณว่าจะวางแผนยังไงนะครับ คราวนี้กลับมาดูถึงเรื่องของการย่อยครับ ว่าแบบคุณจะต้องหลอมทั้งหมดเลยใช่หรือไม่นะครับ คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ หลักการที่คุณจะใช้ rune นะฮะ ให้วางแผนแบบนี้นะครับ คุณกดที่อัปเกรดอีกรอบนึงนะครับ กดที่ rune นะครับ กดที่ rune นะครับ เวลากดแบบนี้นะ สมมุติว่าเราจะแบบ อัพจะเอาอะไรมาย่อยให้วางแผนไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ย rune ไหนที่คุณจะต้องใช้แล้วแบบมันต้องปลดที่เลเวลเท่าไหร่ อย่างตอนเนี้ยเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ที่เลเวลห้าสิบสี่อะถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยห้าหกครับอีกประมาณสี่วันจะปลดเพราะฉะนั้นเป็นพี่นะพี่จะวางแผนเอา rune ห้าหกมาเก็บไว้ก่อนครับอย่างอันนี้เดี๋ยวห้าหกจะออกมาเป็น rune Attack ใช่ไหมพี่จะวางแผนหา rune Attack ออกมาเก็บไว้ก่อนครับอย่างอันนี้ถ้าเป็น Defense นะอ่ะอย่างอันนี้ Defense ก็คือ เอส พี อาร์ กับ Con ถูกไหมบางคนจะไม่อยากใช้อันนี้ก็ได้นะก็แล้วแต่คุณจะไปใช้วิทล้วนอะไรล้วนก็ได้ก็แล้วแต่ครับจะไปใช้เป็นแบบ เป็นแบบ Con แล้วก็เป็นวิทก็ได้จะได้เพิ่ม Defense เพิ่มอะไรเยอะๆอันอันนี้แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนนะครับแต่สมมุติอ่ะพี่รู้ละว่าพี่จะใช้ตรงนี้นะพี่ก็กดกระเป๋ามาถูกไหมครับ เล็ง rune ที่เราจะใช้ครับกดกดใช้งานนะฮะกดตึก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 ถ้าจำไม่ผิดคืออันนี้นี่นะครับก็กดออกมาครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ อันครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในใจเก็บไว้ที่ตัวครับแล้วจากนั้นที่เหลือคุณก็เปิดออกมาแล้วกดย่อยไปให้หมดครับคุณจะได้เศษ rune ออกมาที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับได้เยอะมากปุ๊บเราก็ไปแลกแล้วก็ค่อยเอามาผสมครับคุณใช้ได้แบบนั้นเลยนะครับคราวนี้นอกเหนือจากตรงนั้น rune ทองหาได้จากไหนอีกนะครับคุณกดแลกเปลี่ยนเข้าไปนะครับกดแลกเปลี่ยนเข้าไปร้านค้า rune นะครับมันจะมี rune ตรงนี้แนะนำว่าใช้ได้นะครับพวกนี้มันหาได้เรื่อยๆครับแนะนำว่าทำพวกนี้ในขณะที่สมมุติถ้าคุณไปใช้ตาแลกเปลี่ยนนะพวกนี้มันจะมาจากอีเวนต์แล้วก็มาจากการเก็บของการทำนั่นทำนู่นทำนี่ซึ่งมันค่อนข้างมีจำนวนจำกัดนะครับแต่ถามว่า rune นี้ถ้าคุณจะแลกมาใช้ดีไหมนะครับคำตอบก็คือมันก็ค่อนข้างดีนะเพราะมันเป็น rune แพงนะครับเป็น rune แพงที่อยู่ในร้านเลยอย่างอันเนี้ย rune นภาราตีนภาราจักรใช่ไหมเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับกดร้านค้านะครับ กดสมบัติกด rune นะครับ เห็นไหมมันจะมีเนี่ยเนี่ยนภานะครับแล้วก็จะมีราตีเห็นป่ะมันคือ rune อันเดียวกันครับฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมาดึงตรงนี้เพื่อไปเปิดตรงนั้นก็ได้นะครับก็คือใช้จากตรงนั้นไปเลยครับกดไอ้ตรงแลกเปลี่ยนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ร้านค้า rune นะครับคุณมาใช้อันเนี้ยแลกไปเลยก็ได้ครับมันได้เหมือนกันมันก็ดัน rune ทองหรือว่าดันสีทองอะไรพวกเนี้ยได้ damage เหมือนกันครับได้ พี วี พี ได้อะไรมาได้เหมือนกันครับแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมที่จะทำนะครับส่วนตัวนะจากใจนะครับถ้าคุณไม่ได้เป็นสายเปย์ที่เติมได้เรื่อยๆนะครับคุณแบบเล่นสายฟรีถึงเปย์เล็กน้อยแบบถ้าคิดว่าเติมเกมนี่ประมาณ สองสาม พันนี่คือแพงแล้ว ทำแบบนี้ไม่เหมาะกับคุณแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำนะครับให้คุณมากดที่อัปเกรดอีกรอบหนึ่งนะครับ rune นะครับตรงเนี้ยทองหนึ่งตรงเนี้ยมันหาง่ายครับมันหาง่ายเพราะว่าคุณใช้ใบฟ้าซื้อได้นะครับแล้วก็ไปเอากุญแจซึ่งมันแจกเรื่อยๆเนี่ยเอามาเปิดคุณทำ rune ช่องเนี้ยนภาตัวเนี้ยนะครับ Attack Echo Spirit แบบเนี้ยคุณทำให้เลเวลสูงที่สุดไปเลยนะครับแล้วสองช่องที่เหลือนะสองช่องที่เหลือนะครับให้ใช้ rune ม่วงก็ได้นะครับ stat ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับกดเข้าไปนะ กดที่สามช่องอีกรอบนึงนะเพื่อความชัวร์นะครับเห็นป่ะมันต่างแค่ พี วี พี damage นะครับต่างกันแค่นั้นจริงๆนะครับมันต่างกันแค่นี้เลยจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยลองดูแล้วกันนะครับว่า มันเหมาะสมไหมคือการที่คุณทำแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่ามันไหวไหมงบคุณไหวไหมอะไรยังไงนะครับก็ลองตัดสินใจลองทำลองอะไรกันดูแล้วกันนะครับมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอให้ดัน ซี พี กันถูกต้องฝังรูนให้ถูกครับดัน ซี พี ให้สุดนะครับถ้าให้สรุปจริงๆคือคุณอย่าไปสลับนะอันไหนเป็น Attack ใส่ Attack นะครับอันไหนเป็นป้องกันใส่ป้องกันนะครับแล้วก็ตัดสินใจดูดีๆว่าคุณจะใช้อะไรนะครับรูนไหนที่คุณต้องใช้อันไหนที่คุณไหวไม่ไหวนะครับย่อยรูนทองย่อยได้ย่อยฟ้าย่อยอะไรก็ย่อยไปแล้วไปหารูนมาฉะนั้นคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปกันด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ